ในฝั่งทางด้านของ ground sheet นะ ก็จะมี2ราคานะครับ ขนาด2คูณ 2.5 เมตรนะฮะ ราคา 250 กับอีกขนาด3คูณ4เมตรนะฮะ 450 นี่ ก็จะวางให้เห็นโดยชัดเจนเลยนี่นะครับ แพ็กเกจ เป็นมิตรต่อโลกนะฮะ ย่อยสลายได้ครับเป็นกระดาษ นี่นะครับ หนักอยู่นะ หนักอยู่ หนักอยู่ 1.4 โล 595 กรัม 600 กรัมนะครับ ปัดขึ้นไปเลย สำหรับ ground sheet 2ไซส์นะฮะ เต็นท์เล็ก เต็นท์ไม่ใหญ่มากนะครับ เสา flysheet นะฮะ รุ่นใหม่แล้ว รุ่นใหม่จะเป็น กระดาษนะฮะ เป็นมิตรต่อโลกนะครับ ไซส์ขนาดก็ตามนี้เลย มี1คู่นะ1คู่ ผมใช้รุ่นเก่าอยู่ เป็นถุงพลาสติกนะครับ ผมว่าดีกว่านี้แหละ ดีกว่า แต่มันไม่เป็นมิตรต่อโลกนะ อันนี้คือโดนน้ำชื้นนี่คือขาดเลยต้องหาอะไรใส่ นะครับ ราคา 400 บาทนะครับ ก็ผ่านไป ด้านล่างถัดมาจะเป็นในส่วนของ flysheet นะ flysheet นี่ตัว 900 บาทนะครับ ตัว 900 บาท ก็จะเป็นตัวที่ไม่ใหญ่มากนะ ตัวไม่ใหญ่มาก ให้สีนี้ รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตัว 1,100 บาท ตัวสีขาว ไซส์ L ไซส์ L ขนาดก็ นี่นะฮะ ตามนี้เลย น้ำหนัก2โล3ส่วนอันนี้ขนาดเท่าไหร่วะเนี่ย ขนาดเหมือนกันนะฮะ แต่น้ำหนัก ต่างกันนะครับ น่าจะเป็นด้วย เทคโนโลยีนะครับ ตัวใหม่ กับตัวเก่า น่าจะเคลือบกัน UV มานะครับ ก็เลยแพงกว่ากัน 1,100 กับ 900 นะฮะ 200 บาท ก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาเช่นไหน เอาอันไหน ถัดมา ในส่วนของสมอบกก็จะมีให้เลือก2แบบนะ นี่ แบบทั่วไปนะครับ 150 แบบปักดินร่วนนะฮะ ดินร่วนดินทราย 200 บาท นี่ผมก็มี อันนี้กับ อันนี้ที่ผมซื้อไป แนะนำนะครับ ให้เอาอันนี้เลย จบๆไปนะฮะ แต่ไปเจอ3หลั่นก็ อันนี้คือเอาอยู่อ่ะ 3หลั่นอ่ะ สุสานสมอบกนะครับ ผมใช้มาแล้วอันนี้ แต่ค้อนต้อง ไม่ใช่อันเนี้ยที่เอาไปตอกอะที่สามหลั่นนะ ต้องค้อนหัวเหล็กอะถึงจะเอาลงนะครับอันนี้ค้อนเสียหมดเลยถ้าเกิดเอาไปตอกที่สามหลั่น อ่ะผ่านมา ราคา150 บาทนะครับนี่ สมอบก3แบบ ให้เลือกแล้วก็ค้อนสมอ ค้อนตอกสมอบก สำหรับดินที่ไม่แข็งมากนะ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยว่ะอะไรวะเนี่ย ตัว กันสมอบก อันนี้ไม่เคยใช้เว้ย เพิ่งมาใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็ลองศึกษาดูนะครับว่าใช้ยังไงนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ ขอผ่าน นี่ก็เป็นพั่วนะฮะ พั่วสำหรับสายเดินป่านะฮะสายเดินป่านี่เลย พั่วอันนี้เคยรีวิวไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะครับ นี่พั่วพกพาได้สะดวก นี่ก็เป็นเชือกนะฮะเชือก ให้เลือกนะครับชอบแบบไหนจัดไปนะฮะ นี่คืออะไร สายโซ่โอ้นี่ผมไม่รู้อ่ะ สาย trekking แล้วกันอันนี้ผมไม่รู้นะฮะมาดูได้ นี่ตัว ไม่รู้เหมือนกัน เสานะครับเสาเต็นท์เสาเต็นท์สำหรับรุ่นที่ ประกอบมือนะฮะอันนี้ ประกอบมือไม่ใช่ออโต้นะไม่ใช่ออโต้ รุ่นอัปเกรด700 บาทอลูมิเนียม แต่ก็ต้องดูเต็นท์นะครับว่าเต็นท์แต่ละคน ของเพื่อนๆเป็นยังไงนะฮะถึงจะใช้ร่วมกันได้ ไปจบ